หนึ่งในนั้นมีคนที่มีจิตสัมผัสหน่อยมี sixth sense หน่อยเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นพญานาคสีทองอยู่กับองค์พระธาตุน้อยองค์เก่าการจะสร้างคืออยากได้อยากได้ก็คือเป็นพญานาคคู่ก็ปรากฏว่าคืนนั้นก็ฝันเห็นเป็นงูขาวพอนึกถึงงูขาวมันนึกถึงชื่อเดียวอ่ะ
พรจ๋า อี พี นี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเราต่อเนื่องกันมาไล่เรียงไหว้องค์พญานาคกันมาตั้งแต่มุกดาหาร เพื่อที่ปลายทางเราก็คือที่พระธาตุพนมครับ แล้วก็ร่วมงานสัตนาคารำลึกนะครับ แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ นั่นก็คือพี่ชายพี่ป๊อปนะครับ
สวัสดีครับ
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาแอบบอกได้ไหมครับพี่ป๊อป
<chuckles> ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
คือตั้งแต่เราสมัยเด็กๆอะเนาะเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
เอ้ย เราดูหนังจากจากวงวงใช่ช่วงเช้า
ครับ คือ คือแต่แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อน เอ่อ ผู้จัดเขายังน้อยนะครับ แล้วผมก็เนี่ยครับโลดแล่นอยู่กับเรื่อง
ครับ
เอ่อ วัด ๆ เกี่ยวกับเรื่องจักร ๆ วงศ์ ๆ อะไรเงี้ยครับ
ใช
แต่ตอน่หลังก็ขี่ม้าหลบระเบิดไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ที่เรามาเจอกันวันนี้ครับด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับเพราะว่าตัวพี่ป๊อปเองก็มาร่วมงานสัตนาคารำลึกด้วย
ครับ ครับ ครับ
ที่องค์พระธาตุพนมแต่
ใช่ครับ
ชวนกันมาที่นี่เนื่องจากว่าเราได้ทราบข้อมูลมาจากคุณแม่ท่านหนึ่งครับก็บอกว่า
นครพนม
มีอีกหนึ่งวัดที่มีปู่พญานาค
ครับ ใช
งด่งามมากและสำคัญก็คือที่นี่เนี่ยมีองค์พระธาตุที่สร้างใกล้เคียงนะฮะจากการสร้างพระธาตุพนมด้วยก็คือสองพัน
ใช่ ครับ
กว่าปีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่กันที่วัด
พระธาตุน้อยศรีบุญเรืองครับ
พระธาตุน้อยศรีบุญเรืองนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสที่นี่ก็ เอ่อ เมตตานะครับ เมตตาให้เรามาถ่ายทำรายการให้เราได้มีความรู้
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็เลยอยากจะให้พุทธศาสนิกชนที่มาที่เนี่ยนะครับ ได้ ได้มากราบนะครับ อ่า มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย มากราบพระธาตุด้วย แล้วก็มีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อพญานาคราชพญานาคอะไรครับ
พญานาค ใช่ ตอนนี้ ได้รับเมตตาครับจากพระคุณเจ้าท่านนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่านเนาะ
ครับ ครับ ดีเหมือนกันครับ
ท่านรอต้อนรับอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ เชิญครับ ไปครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับท่านพระครูวินัยทรวิวัฒน์ญาณวัฒโนนะครับก็วันนี้เมตตาที่จะช่วยแนะนำในเรื่องขององค์พระธาตุนะครับและความสำคัญก่อนอื่นต้องขอนมัสการนะครับพระอาจารย์ให้ช่วยแนะนำนิดนึงครับในส่วนของประวัติความเป็นมาครับว่าองค์พระธาตุน้อยนะครับศรีบุญเรืองนี่ครับเป็นมาอย่างไรบ้างครับผม
ครับโดยประวัติความเป็นมาเนี่ยวัดนี้จะมีพระธาตุดั้งเดิมอยู่แล้วก็คือองค์พระธาตุน้อยซึ่งมีอายุ สองพัน กว่าปี
ม
ที่มาที่ไปคือในสมัยที่ก่อสร้างองค์พระธาตุพนมเนี่ยพญานันทเสนได้เกณฑ์ชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านทางฝั่งศรีโคตบูรณ์ก็คือฝั่งลาว ก็คืออพยพกันมามาสร้างองค์พระธาตุพนม แล้วกลุ่มที่มาไม่ทันก็มาสร้างตรงเนี้ยมาสร้างเป็นพระธาตุน้อยเป็นพระธาตุบริวารแล้วตั้งบ้านเมือง อยู่ดูแลรักษาระหว่างไปมาหาสู่กันกับองค์พระธาตุพนม
ครับ
ส่วนพระธาตุที่เห็นด้านหลังเนี่ย ก็คือเป็นพระธาตุที่เพิ่งจะสร้างเสร็จใช้เวลาก่อสร้างแค่สามปี
อืม อันนี้คือองค์ใหม่
องค์ใหม่
ซึ่งสร้างทับองค์เดิมไหมครับ หรือว่า
สร้างใกล้ๆกับของเดิม เพราะว่าของเดิมเนี่ยขึ้นทะเบียนกรมศิลปากร
อ๋อ ครับ
ก็จึงไม่สามารถที่จะไปสร้างครอบได้
อืม
อ่าก็เลยมาสร้างบริเวณใกล้เคียงกัน
ครับ
พระธาตุเนี้ยทำไมถึงสร้างได้รวดเร็ว ก็เป็นที่แปลกอย่างหนึ่งครับว่าในวันที่วางศิลาฤกษ์เนี่ย มีโยมคนหนึ่งทักมาหาพระอาจารย์ หลังจากที่เห็นพิธีวางศิลาฤกษ์มันไปเด้งหน้า เฟซบุ๊ก เขา
ครับผม
ทักมาบอกว่าปู่ศรีสุโธน่ะบอกให้มาช่วยสร้างพระธาตุสร้างเจดีย์แถวริมแม่น้ำโขงแต่ว่าไม่รู้ว่าไปสร้างที่ไหน
อืม
ครับผม
ก็บังเอิญว่า เฟซบุ๊ก ไปเด้งหน้าหน้าหน้าเฟซเขาเขาก็เลยถาม
หน้าเขาพอดี
ก็เลยบอกไปว่าอยู่เนี่ยคือธาตุพนม
ครับ
อยู่ที่บ้านสามแยกอ่าสามแยกบ้านศรีบุญเรืองตรงนี้
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะแถวนั้นน่ะมีแม่น้ำโขงไหม
อืม
อืม
ก็เลยบอกว่าก็นี่ไงโยมพี่หน้าวัดห้าสิบเมตรก็เป็นแม่น้ำโขง
ตรงเลย
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าปู่ศรีสุโธน่ะบอกเขาว่าให้มาช่วยสร้างที่นี่ ใช้เวลาไม่เกินสามปีก็เสร็จ
อืม
ซึ่งก็ตรงตามนั้นจริง
ขนลุก
ครับ <chuckles>
ๆอ่า แล้วพระธาตุองค์นี้สร้างมาจากความศรัทธาจริงๆ
ครับ
คือเราไม่มีเจ้าภาพใหญ่
ครับ
เกิดจากความศรัทธาของชาวบ้าน
ครับผม
ช่วยกันหาช่วยกันเก็บ เพื่อที่จะเอานำปัจจัยส่วนนี้มาสร้าง
อืม
ครับ
มาทำเกี่ยวกับองค์พระธาตุ
ครับผม
อ่า
เอ่อ กับนมัสการความเมตตาพระอาจารย์ได้พา
ครับ ครับ
ไหว้องค์พระธาตุเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับ
ครับ
อ่า ผู้ที่ชมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็พวกเรา
ครับ ครับ
นะครับ ที่มีโอกาสได้มาในวันนี้ด้วยนะครับ
ได้ ครับ ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
ได้ครับ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัสมิง
อิมัสสมิง
เจติเย
เจติเย
ญาณวัฒเนนะ
ญาณวัฒเนนะ สารีริกธาตุง
ศิรสานามามิ
สิรสานามามิ
สุวรรณ แล้วส่วนองค์พญานาคที่เห็นด้านหลังเนี่ยเกิดจาก หนึ่งมาจากความฝัน เพราะว่าเราฝันเห็นพญานาคบ่อย
อืมสวยนะครับ
ครับ
ครับ
แต่พญานาคเรามันไม่เหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปเหมือนเป็นลายกระหนกลายไทยคือไม่คือในฝันไม่ได้เห็นแบบนั้น
ครับ
ครับ
เห็นเป็นงูมีหงอน
อืม
ก็เลยหาช่างแล้วก็ลองเล่าให้เขาฟังว่าเห็นแบบเนี้ยในฝันเป็นแบบเนี้ยเป็นงูหงอนอย่างเงี้ยโยมลองวาดแล้วโยมออกแบบให้พระอาจารย์ได้ไหม
ครับ
ปรากฏว่าเขาออกแบบมาได้ตรงตามเหมือนที่เราเห็น
อืม ที่เราเห็นใน ในความฝันอืม
อ่า ก็เลยให้ช่างชุดนี้เป็นคนทำงานองค์สีทองก็คือองค์ปู่สุวรรณคราชอ่า
อืม
ที่มาที่ไปเกิดจากคณะที่มาทำกฐินที่มาช่วยนี่แหละหนึ่งในนั้นมีคนที่มีจิตสัมผัสหน่อยมี sixth sense หน่อยเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นพญานาคสีทองอยู่กับองค์พระธาตุน้อยองค์เก่าก็เลยหนึ่งในนั้นแหละต้องเป็นสีทองก่อนอันดับแรก
ครับ
ครับ
พอนึกถึงสีทองก็นึกถึงพญาสุวรรณคราชซึ่งอยู่ดีๆชื่อมันก็ผุดขึ้นมาในหัว
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยได้เป็นพญาสุวรรณคราชอ่าแต่ทีนี้การจะสร้างคืออยากได้อยากได้ก็คือเป็นพญานาคคู่
<clears throat>
อืม
ให้มาช่วยกันรักษาในในตอนนั้นก็อธิษฐานจิตว่าองค์ไหนอยากจะมาอยู่ด้วยให้มาเข้าฝันละกัน
ครับ ครับ อ๋อ
ก็ปรากฏว่าคืนนั้นก็ฝันเห็นเป็นงูขาวพอนึกถึงงูขาวมันนึกถึงชื่อเดียวอ่ะเป็น
อืม
ปู่ภุชงค์ก็คือทางด้านนี้ก็คือ
ครับ
อืมสาธุ
เป็นปู่ภุชงค์ ก็คือฝัน ฝันมาก่อนท่านก็เลยก็เลยปั้นเป็นองค์พญาภุชงค์
ครับ
นาคราชให้ประจำคู่กับพญาสุวรรณคราช
สวยมาก
อืม
อย่างองค์สีทองเนี่ยจะเด่นทางด้านอำนาจวาสนาส่วนองค์นี้ก็จะเมตตา
ครับ
แล้วก็การปั้นการถ่ายทอดอารมณ์ของศิลปินในการปั้นเนี่ยจะจะต่างกัน
ครับผม อืม
อ่าองค์องค์พญาสุวรรณก็จะดูเหมือนหน้าตาท่านก็จะ
ครับ
ดูเข้มขรึม
ดู ดูดุอ่าเข้มขลังแต่ส่วนองค์นี้หน้าตาก็จะ
ครับ เข้ม ยิ้มแย้มอืม
ดูซอฟต์ๆอ่าเมตตา
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยองค์พญานาคจะไม่เหมือนที่ไหนเพราะว่าประดับประดาองค์ด้วยเพชรพลอยเต็มองค์เลยเ
ครับ
ของ
ครับ
กศท่านก็จะมีพลอยประดับเต็มองค์เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเนาะว่า
ครับ ครับ ครับ
การที่เราอยากจะให้ พญานาคที่เป็นวรรณะที่สูงสูงวรรณะกษัตริย์หรืออะไรเนี่ย
ครับผม ครับ
เราควรจะจัดเครื่องทรงให้เหมาะสมกับท่าน
อืม
ก็เลยจัดเพชรพลอยประดับเต็มที่เลย
โอ้โฮ ทั้งองค์จริง ๆ
ครับ พระอาจารย์ครับ เห็นพระอาจารย์ได้กล่าวไว้ต้นๆว่า เอ่อ การที่พระอาจารย์ได้ ได้ซื้อทองแล้วถวายยอดพระธาตุได้มาจากการปลูกผักยังไงครับพระอาจารย์ครับ
ก็คือพระอาจารย์เนี่ยพาชาวบ้านรวมกลุ่มกันทำเป็นกลุ่ม
อ๋อ
หลังจากที่ปลูกผักผักโตแล้วเนี่ยก็เอาผักสลัดเนี่ยแปรรูปทำเป็นสลัดโลขายทำเป็นยำสลัดขาย
อ๋อ ครับผม อ้าว แล้ว แล้วมีใครช่วยพระอาจารย์ยังไงครับ
ก็พระอาจารย์รวมกลุ่มกับชาวบ้านก็ช่วยกันทำ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
ก็คือมีแนวคิดอย่างนี้ว่า
ครับ
เราต้องช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับผมอืม
ก่อนที่คนอื่นจะมาช่วยเรา สะสมกันไปปีหนึ่งปันผลหนึ่งครั้งกำไรสุทธิ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอามาบูรณะองค์พระธาตุน้อย เอามาใช้ในวัดในใช้ใช้กับองค์พระธาตุ
อ๋อ ครับผม
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งให้กับสมาชิก
เป็นมีรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ทำด้วยกัน
ครับ
ภูมิใจมาก
ครับ
ได้ทองคำหนึ่งบาท
โอ้สาธุ
ใส่ยอดองค์พระธาตุน้อย
โอ
สุดยอ้ดมาก
สาธุครับ แสดงว่าที่พระอาจารย์ท่านกำลังกล่าวมานี่คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคอยรอกฐินหรือผ้าป่าอะไรด้วยใช่ไหมครับโอ
ไม่รอ คือเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็ช่าง
้ โอ
ขอให้มี ข้อให้มีปัจจัยเข้ามา
ครับผมโอ้สาธุ
สิบยี่สิบบาทก็ช่าง
ครับ
คือหลายสิบ
ครับ
จากสิบมันก็เป็นร้อย จากร้อยมันก็เป็นพัน
อ๋อ ครับผม
เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ
โอ้
โอ้โห เราก็เยี่ยมชมทั้งกราบพระธาตุนะครับพรจาก
เป็นไงฮะ ครับ ครับ
อี พี นี้พิเศษมากจริงๆ คือไม่ได้แค่ขอพรครับพี่ป๊อป แต่ว่าเราได้ความเมตตาจากพระอาจารย์ ซึ่งได้หลักคิดหลายๆอย่างเนาะ
ครับ ได้ความรู้ด้วย
พี่ป๊อปรู้สึกยังไงบ้างฮะมาวัดนี้
รู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกปิตินะ
อืม
อ่ารู้สึกปิติ แล้วก็รู้สึกว่าพระอาจารย์มีแนวคิดที่ร่วมสมัยด้วยนะครับ
ครับ
คือไม่ได้รอกฐินรอพระป่าอย่างเดียว ยังได้สร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน
อืม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปชอบความคิดของท่านพระอาจารย์ตรงที่ว่าค่อยๆพัฒนาไป
ใช่
พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้ว่าให้มีศรัทธามาก่อน ซึ่ง
อืม
พระอาจารย์ท่านนี้เนี่ยมีคำพูดนี้เลยให้มีศรัทธามาก่อน
ใช่เลย ครับ
นะครับ พอมีศรัทธามาปุ๊บ ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา
ครับ
นะครับ เพราะว่าศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่สร้างด้วยเหตุ แล้วก็รับด้วยผล ไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอนใช่ไหมครับ
อืม ครับ
พอมีศรัทธามาปุ๊บ ประกอบด้วยปัญญาปุ๊บ ก็จะทำให้วัดเนี่ยเจริญรุ่งเรือง เพราะพระอาจารย์ท่านพูดว่าจะพัฒนาวัดอยากให้คนมาปฏิบัติธรรม จะขออนุญาตแนะนำเนาะในฐานะที่เราก็วนเวียนอยู่ในพุทธศาสนานะครับ และพระอาจารย์ท่านก็พูดด้วยว่าการทำบุญทำกุศลทุกครั้งนะครับ
ครับ
ให้อธิษฐานนะครับให้อธิษฐานจิต
อืม
คือเหมือนกับเราตั้งทิศทางของเราว่าเราจะไปไหนนะครับ
ครับ
อธิษฐานเนี่ยการอธิษฐานเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามที่เราอธิษฐานนะครับ
คล้ายๆวางโครงการเนาะเป้าหมาย
วางโครงการเป้าหมายครับแต่ถ้าจะเป็นอธิษฐานบารมีก็คือการอธิษฐานให้ถึงมรรคผลนิพพาน
ตั้งเป้าหมายอืม ครับ
ปลายทางอันถึงจะเป็นอธิษฐานบารมี เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ
ครับ
มากราบพญานาค มากราบพระบรมสารีริกธาตุ มากราบองค์พระธาตุ ก็ให้อธิษฐานจิต ให้อธิษฐานแต่สิ่งที่ดีๆ
ครับผม
อะไรทำนองนั้น
ครับผมก็อี
ครับผม
พี นี้ขอบคุณพี่ป๊อป และเดี๋ยวเราสองคนกำลังจะไปร่วมพิธีสำคัญ
ครับ
ซึ่งจริงๆก่อนที่เราจะมาวัดนี้เนี่ย
อ๋อ
เราก็ไปช่วยกันปักดอกมงดอกไม้เรียบร้อย
ใช่ใช่
นะฮะที่องค์วัดพระธาตุพนม
ครับ
นะครับ เพราะว่าค่ำคืนนี้เป็นคืนสำคัญของเอ่อผู้ที่ศรัทธาในองค์พระธาตุพนมก็ดีหรือว่าเอ่อองค์พญานาคนะครับ
ครับ ครับ
ทุกตระกูลทุกพระองค์ทุกที่ทุกทั่วสารทิศทั่วโลกเลย
ครับ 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 ก็จะมากราบนะครับมาบูชา
ใช่
องค์นาคราชที่จังหวัดนครพนมซึ่งมีหลายที่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็สำคัญคือคืนนี้เป็นสัตนาคารำลึกหรือว่าพิธีบูชาพญานาคนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามบรรยากาศของสัตนาคารำลึกใน
ครับ ครับ ครับ
อี พี ต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับพรจ๋าเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ครับผมครับครับบ๊ายบายครับครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันสัตนาคารำลึกครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับครับยินดีครับ